부탁 좀 할게요. 선일 모텔로 꼭 좀 와주세요.
ไปไหนแล้วโอ้โอ้เอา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 อืม ไปเด็กหญิงโคไปเล่นกันอีแม่ดูหนังกำลังมันไป
지하철 유령 잡힐 때까지만 유진이 좀 숨겨주세요. 그놈이 제가 유진이 데리고 있는 걸 알아요. 부탁합니다.
ดูดูอีแม่ดูซีรีส์อยู่
가야 돼. 유진아, 내 말 한 번만 들어주라. 어?
ไปไปเล่นไปเล่นเอง วันนี้เป็นสาวค่ะ วันนี้เป็นโคเป็นสาวนะคะ
유 진이 어딨냐고요?
อืม
몰라.
สาวเสื้อเอวลอย กระโปรงบาน
무슨 소린지 모르겠다, 엄마는.
ๆอ๋อ
엄마 지금 제정신이 아니라 그래. 새롬이 보내고 미쳐서 걔 데리고 산 것 같은 데
โอ้ฟันยื่นฟันยาวนะฮะ
걔 새롬이 아니 야.
ฮะแม่เบาเสียงก่อน
걔 새롬이 죽인 애야!
อืม
진짜 놀라서 그래, 유진아. 엄마 좀 믿어줘.
어떻게 걔를 쏘가지고 어떻게 새롬이 죽이니까!
อืม เกาให้นะ เออ นี่เป็นโอ้ยไงหลังไงหลัง เออ เก็บทรงหน่อยเก็บทรงหน่อย วันนี้เป็นเป็นสาวเป็นผู้หญิงก็ต้องดูเรียบร้อยแหละ
자식이라서 미쳐버린 불쌍한 내 아들을 지켜주는 거라고 생각해.
เออ เออ นี่เป็นสาวค่ะ วันนี้เป็น
내 아들이
เป็นสาวแอคโค ให้เป็นอะไรก็ได้ค่ะ อืม
인정하고 싶지 않아.
เกาให้ก็โอ้ เป็นสาวเป็นนางก็นั่งให้มันเรียบร้อยหน่อยวันเนี้ย เออ
이 살인의 이유를 달아주고 간 거야, 내 새끼.
ขนมก็ไม่ให้กินดูดิเนี่ย นั่งให้มันดีๆหน่อย เออ อย่าอ่อยเยอะ อย่าอ่อยเยอะ อืม
너랑 나는
วันนี้เป็นสาว เออ
살인마.
อ๋ออ๋อนอนนอน โอ้เดี๋ยวเขาเห็นโจ้ย ปิดโจ้ยหน่อย ปิดโจ้ยหน่อย เดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นผู้ชาย
조금 이라도 제 불행을 멈 췄 어요.
อืม เออ วันนี้เป็นสาว แอปเป็นสาว น่ารัก อืม สดใส บี เอ็น เค สวยแหละ ดูออกเนาะ <laughs> เอ่อ อ่อยนี่อ่อยอ่อยอ่อยแฟนคลับหน่อย อ่อยหัวใจเยอะๆหน่อย เออ อย่าอย่านั่งอลังชางเยอะ อืม เดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นเราเป็นผู้ชายปลอมตัวมา อืม แม่ก็ดูซีรีส์ก็จะจบละอืม อืม
엄마 일은 죄송합니다.
อันเด อันเด วันนี้เรียบร้อยนิ่งๆนะคะ อันเด อัมมา อัมมา ปล่อยไป อืมโอ้ เต้นดิ ดึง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  อืม เดินไปเดินไป หาหาขนมกินว่างั้นเดี๋ยวก่อน โอ้ โอ้ ไม่มี อาม่า โอ้ โอ้กัดนุ้ยโชว์อีกแล้วอืม เอ๊ะวันนี้แฟนคลับไปไหนมานะเสาร์อาทิตย์ที่แฟนคลับไม่ค่อยอยู่แฟนคลับไปเที่ยวกัน อืม หนูสวยไหมคะบอกมาสิ หนูสวยไหมคะหนูโคสวยไหมคะ วันนี้ก็เป็นสาวรับบท สาวสวยน่ารัก สันซนโอ้มียกมือด้วย เออ ทำเล็บก่อนเอาทำทำเอาไม่ไหนไม่ไหนทางนี้อย่าอย่าหลุดเฟรมดิ โอ้หัวหินร้อนมาก กรุงเทพก็ร้อนเหมือนกันค่ะตอนนี้ไปไหนก็ร้อน อืมโอ้กันนุ้ยกันนุ้ย อืม เออพูดถึงชุดนี้น่าไปเที่ยวทะเลมากเลยนะสีสดใสอย่างนี้นะ อืม ยืนทำเล็บ อามานี่ ขึ้นมา อย่าอย่ามางัดซอกออกไปเลย เร็ว มาอืม ไปไหนละ
집에 가자.
แล้วก็วนเวียนไปที่กรงขนมเหมือนเดิม มาเร็วไอ้โค อืม ตายละ ไอ้โคมา วันนี้จะเปิดขนมให้กินมา <laughs> รีบวิ่งมาเลยนะรีบวิ่งมาเลยนะรอก่อน อืมอันนี้ใส่กระป๋องไว้โอ้ใจเย็นๆใจเย็น อ่ะ นี่กล่องมาม่าเอาว่าขนมมันใกล้หมดก็เลยมาใส่โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆหน่อย อ่ะ อ่าให้หยิบโอ้เอาเอาเอา อืม ให้กี่ชิ้น ให้สองชิ้น อ่า ชิ้นที่หนึ่ง อืม ว่าจะ พาไปทะเลสักทริปหนึ่งก่อนส่งกลับบ้านงี้ ไปเล่นขุดทรายไม่รู้จะไปหรือเปล่า เดี๋ยววันไหนว่างๆขับรถไป บางแสนอะไรงี้เนาะ อืม แล้วก็ค่อยส่งคืน จะส่งคืนจะส่งคืนก็มีเรื่องแบบไม่ให้ได้ส่งคืนสักที นะ โคก็ต้องกลับบ้าน หาแม่มีนเนี่ยลืมแม่มีนยังเนี่ยฮะ ฮึ อืม มาอยู่กับแม่หญิงปีนึงละ ตอนแรกจะให้อยู่เดือนเดียวอยู่ไปอยู่มาพอจะคืนก็โควิดเข้าอะไรอย่างเงี้ย อืม นี่ก็เป็นขนมซีเรียล กล่องนึงอะแพงนะกล่องนึงประมาณเกือบสามร้อย สองร้อยกว่าบาทสองร้อยเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละซื้อใน ท็อปในฟู้ดแลนด์เงี้ยมีจริงๆเป็นซีเรียลที่คนกินนี่แหละแล้วก็เป็นซีเรียลนำเข้ามันก็เลยแพงแต่ว่าเราจะให้กินแค่วันละสองครั้ง เอ้ยวันละสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นขนมของเขาแต่จริงๆก็มีคุกกี้ย่าซึ่งคุกกี้ย่าหมด อีแม่ก็ไม่ได้ไปสวนเลยอีแม่ก็ลืมเออในนี้อาหารเม็ดใกล้ๆจะหมดอ่ะคุณมะขามกินไหมคะ อ่ะสาวขามสาวขามก็กินได้ค่ะ สาวขามก็กินเหมือนกันค่ะอืม คนเหนียวเหนียวอ้าวนี่แอบจกเองไปแล้วเหรออีกหนึ่งชิ้นน่ะนั่นแม่ปิดป่องนะนะ แม่ปิดป่องก่อน นี่ก็เป็นกล่องมาม่าเอามาใส่ อืม แล้วเราก็ต้องเก็บไว้ โอ้ <laughs> เออ ก็ประมาณแบบ เนี่ยแหละ คือก็ต้องคืนอยู่แล้วนะ เพราะว่า อีแม่ก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้ด้วยงานด้วยอะไรเนาะอืม ไม่อยากให้ต้องรอคอย แต่โค่เป็นเด็กอยู่ง่ายกินง่ายนะอยู่กับใครก็ได้ อืม อ้อนได้หมดทุกคนนะคะ นี่เป็นเหตุผลที่เลือกโคมาอยู่ด้วย เพราะว่าโคจะไม่มีแบบ ติดคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ อยู่กับใครก็อยู่ได้เลย อยู่กับแม่มีมาตั้งหลายปี มาอยู่กับแม่หญิงก็อยู่ได้เลยอย่างนี้ เออ คือเขาเป็นเด็กเลี้ยงง่ายว่างั้น อืม นี่มะขามก็กินเหมือนกัน มะขามก็กินค่ะ มะขามเขาก็จะมีขนมอยู่แล้ว ขนมมะขามก็หมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อน อร่อยอร่อยเนาะ อืม หมั่นเคี้ยว นี่ก็แต่งตัวอยู่บ้านนะคะ อืม สวยๆค่ะ นี่ ก่อนส่งกลับก็ก็อ้วนขึ้นมาหน่อยนะ <laughs> หมดยัง อืม หมดแล้วก็พอนะคะ คุณขา พอแล้วนะคะ โอ้ดูตูดเห็นไหมตูดคุณก็ใหญ่แล้วนะคะ คุณ เนี่ยคุณมีขนร่วงอีกไหม อืมทำความสะอาดหน่อยสิ จะได้ผัดขนแล้วก็รอๆหน่อย อืม ลืมไปวันนี้เป็นผู้หญิง อืม เออ ไหน อืมทำความสะอาดหน่อยสิ เออ อืม โอเค ไป แล้วก็จะไปเล่นตรงไหนก็ไปตอนเนี้ย อืม อีแม่จะไปดูซีรีส์ต่อจะจบละ เข้าใจไหม มาสวัสดีกัน นั่น นิสัย นิสัย เสร็จแล้วโวยวายตลอด เพราะว่าจะกินอีก no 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 พอ พอเลย อืม นี่คุณมะขามค่ะ คุณมะขามก็กินกับปั่นค่ะ นะคะ คุณแอคโค คุณแม่ก็จะไปดูซีรีส์ต่อแล้วนะคะ คุณแอคโค ตามสบายนะคะ ชั่วโมงอิสระ ฉันปิดประตูครัวแน่นๆก่อน มันรู้ มันรู้ว่าแม่เอาขนมไว้ไหน พอแล้ว เออ โอ้รีโมทไปไหน ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย